ส่งให้ บ้านเบิร์ไม่ได้กวาดเลย
อันนี้ดีจังเลยอ่านมาจากหนังสือเลยชอบจัง แล้วมอบเออ
อะไรนะ ดีไหมภาษากู
เอออันเนี้ยดีอ่ะ เมื่อแรกแล้วก็ให้เดินคู่กันทำสู่พิธีขอ
อ๋อไอ้นะ
หากสวมแหวนก็สวมในขั้นตอนนี้ได้เลยคือหลังจากที่ตัวเองเดินมาพบกันและบุ๋มแนวก็พาบุ๋มมาเข้ามาสู่พิธีงานเริ่มต้นในการสู่ขอ มั่นหมายโดยที่เฒ่าแก่หรือพ่อแม่เจ้าสาวจะเจรจาแล้วก็ฝั่งเจ้าบ่าวก็จะมอบสินสอดทองมั่นให้
อันนี้ต้องเป็นผู้ใหญ่พูดเองเนาะเหมือนสาต้องหยุดพูดแล้วแนวถ้าจำไม่ผิดเหมือนสาต้องแบบปล่อยให้เขาพูดโดยที่ไม่ต้องมีไมค์ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดงานเจ้อะ
ใช่ใช่ เอาเอาง่ายๆเลย เอาง่ายเลยว่า step ตรงเนี้ยที่สาเห็นนะคือสาแค่
ดูดำเนินการว่าเป็นยังไงใช่ไหม
พอ เอาง่ายว่าเออเดี๋ยวเชิญพิธีต่อเหมือนบอกให้แขกรู้อะเพราะว่าเขาผู้ใหญ่จะไม่มีไมค์ป่ะพิธีลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการ
อ๋อก็คือเป็นคนกล่าวว่าต่อไปทำอะไรใช่ไหม
สู่ขอและมั่นหมายนะคะก็เนี่ยก็อย่างเงี้ยคือแค่บ่งบอกให้แขกในงานรู้ว่า
อืม เพราะเขา